สวัสดีครับ ผมเปเป้ซังนะครับ
สวัสดีค่ะแนนแนนจังค่ะ
มาพบกับเราสองคนครับในรายการเจาะข่าวลึก
บันเทิงฮิตค่ะ
อ่า
ปรบมือค่ะปรบมือ รายการนี้ถือว่าเป็นรายการดังนะคะคุณเป้ค่ะ
โอ้ครับดังขนาดนั้นเชียว
แบบคนดูทั้งประเทศเลยค่ะ
วันนี้เรามีประเด็นร้อนอะไรมั่งครับโคน
ประเด็นร้อนในวันนี้นะคะไม่อยากจะบอกเลยว่าประเด็นนี้นะกำลังเป็นประเด็นที่ว่าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ
อืม
ขึ้นหน้าหนึ่งเลยยกตัวอย่างเช่นหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
โอ้โห อ่ะ
หนังสือพิมพ์มติชนค่ะ พาดหัวในประเด็นที่ว่า ลีเดียส่งทนายฟ้องหมิ่นประมาทหมอกิจ confirm ท้องค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ประเด็นแรงร้อนแรงจริงๆอืม
แบบ หมอดูอะค่ะก็ยังไงก็ต้องคู่กับหมอเดาเนาะ
ครับ อ่ะประเด็นมันเป็นยังไงบ้างครับคุณ
ประเด็นก็คือเหตุเกิดเมื่อหมอดูกิจ confirm นะคะได้ให้สัมภาษณ์ในรายการทีพูลไลฟ์ค่ะตอนที่พิธีกรถามว่า
อืม
นักร้องสาวลีเดียตอนนี้กำลังตั้งครรภ์
โอ้
และพิธีกรสองคนนี้ก็ยังถามต่ออีกนะคะว่าแล้วตอนนี้ดวงของคุณลีเดียมีเกณฑ์ตั้งครรภ์หรือเปล่านะ
อืมประเด็นร้อนแรง
แบบสองคนนี้เขาแบบอยากรู้ค่ะอยากรู้
อืม
ทำให้หมอดูคนนี้นะคะอึ้งเล็กน้อยค่ะก่อนที่จะตอบไปประมาณว่า
อืม
ลีเดียท้องแน่ๆ confirm ค่ะ
ครับ confirm เลยเหรอ
ซึ่งเขาก็ confirm เลยนะคะว่าลีเดียต้องท้องแน่ๆเลยค่ะ
อืม อ่ามันขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณ
โอ้ยขนาดนี้เลยค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้นะครับนักร้องสาวของเราจะว่ายังไงกันบ้างอะ
ฝ่ายนักร้องสาวของเรานะคะเมื่อได้เห็นข่าวนะคะก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยค่ะ
อืมครับ
จนต้องมีการแจ้งความขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยทีเดียวค่ะคุณเป้ค่ะ
อื ขึ้นโรงขึ้นศาลกันทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องก็ยังไม่จบนะครับในขณะที่หมอดู confirm นะครับได้ทายนะครับแม่ของนักร้องสาวนะครับผมก็ไป ขึ้นบนเวทีเลยครับคุณผู้ชมทำให้ขณะนั้นนะครับผู้ชมก็พากันอึ้งไปเลยนะครับ
จริงเหรอคะคุณเป้ค่ะอุ้ยคุณแม่
อืมจริงจริง
แรงจริงๆค่ะยกนิ้วให้เลยค่ะกดไลค์เลยค่ะ
ได้เลย ใช
นับถือคุณแม่จริงๆเนาะปกป้องลูกสาวดีมากเลย
่ อืมครับแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เริ่มกันตึงเครียดนะครับเมื่อ แม่ของนักร้องสาวนะครับได้ ให้หมอดู confirm นะครับกราบขอโทษนะครับแต่หมอดู confirm นะครับกำลังจะยกมือขึ้นนะครับแต่ทีมงานก็ได้ห้ามเอาไว้ครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยค่ะคุณเป้ค่ะ
อืมฮึ
จากที่ว่าทีมงานได้ห้ามนะคะทำให้คุณแม่แบบถอยไปเองค่ะเดินลงไปจากเวทีเองเลยค่ะ
อืม อืม โอ้ยขนาดนั้นเลยนะครับประเด็นแรงจริง
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะศาลก็ตัดสินคำพิพากษาของนายสุภกิจหรือหมอกิจ confirm แล้วคุณเป้ทราบไหมคะ
ๆอืม
ว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทที่หมอกฤษได้ทำไว้เนี่ยมันตรงตามมาตราไหนล่ะคะ
ครับจากข่าวที่มีมานะครับ ก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับตามมาตรา328นะครับผม ถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสารภาพวาดภาพระบายสีหรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏไม่ว่าด้วยวิธีใดแผ่นเสียงหรือสิ่งบันทึกเสียงบันทึกภาพหรือบันทึกตัวอักษรกระทำด้วยการกระจายเสียงหรือการกระจายภาพหรือโดยการป่าวประกาศด้วยวิธีอื่นผู้กระทำจะต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ เนื่องจากว่าหมอดู confirm นะครับผม ได้สัมภาษณ์ผ่านรายการทีวีพูลทูไนท์นะครับทำให้ประชาชนได้ รับรู้กันอย่างทั่วถึงเลย
โอ้จิคะปรับ200,000 บาทเลยนะคะคุณเป้ค่ะโอ้
ครับ
แล้วอย่างนี้สรุปเรื่องนี้มันแบบร้ายแรงมากแล้วมันจะจบลงยังไงอะคะคุณเป้ค่ะ
เรื่องราวก็จบโดยที่ครับหมอดู confirm นะครับผมออกมาขอโทษผ่านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ทำให้ สื่อ ป่าวประกาศไปทั่วนะครับก็ มีผมมีวิดีโอมาให้ดูด้วยครับ
ถ้างั้นเราไปชมวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ กดไลค์เลยค่ะวิดีโอกดไลค์
เครียดมาที่ผ่านมาตอนนี้ก็จบทุกอย่างก็รู้สึกแบบพอใจกับทุกอย่างของอะไรอะก็คือมีเงินส่วนหนึ่งที่จะไปให้มูลนิธิเด็กพิการซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจริงๆที่ผ่านมาคือแค่อยากได้คำขอโทษนะคะวันนี้ก็ได้แล้วก็รู้สึกพอใจแล้วเรื่องแบบค่าเสียหายอะไรต่างๆมันไม่ใช่เรื่องสำคัญมันไม่ใช่ประเด็นหลักคือตอนนี้อยากให้เรื่องมันจบมากกว่าตอนนี้จบแล้วก็ โล่ง <laughs> ค่ะ
ไม่ติดใจหรืออะไรแล้ว
ไม่ค่ะคือเขาขอโทษแล้วก็คือจบก็จบกันไป
จริงๆพอใจตั้งแต่ศาลตัดสินศาลอาญาท่านตัดสินให้ก็ถือว่าบรรลุ สิ่งที่ผมต้องการก็คือว่าต้องการให้ ได้รับความยุติธรรมว่าทางฝ่ายเราเนี่ย ไม่ได้ผิดอะไรเลย ก็ในเมื่อศาลท่านตัดสินมาแล้วจริงๆอยู่ที่คดีอาญามากคดีแพ่งก็ ไม่อยากจะยืดเยื้อนะครับในเมื่อเขายินยอม ตามที่เราขอ เราก็ ต่างคนต่างก็พอใจนะครับเขาพอใจผมก็
นะครับก็สรุปคดีจบหมดแล้วฮะก็ ยอมความกันหมดแล้วครับ
คือเรายอมความแล้วหรือว่า
คือยังไง
ก็คือก็จบหมดแล้วครับก็ คดีก็หมดทุกอย่างก็ยกเลิกหมดแล้วครับ
ที่บอกว่าเรียกร้องเรียกค่าเสียหาย
ก็คือจบหมดแล้วครับก็ตกลงก็ยอมความกันหมดแล้ว
ไม่ละอันนี้คือแบบที่เรียกร้องค่าเสียหาย50 ล้านนะคะ
เออแพ่งนี้เราต้องชดใช้เท่าไหร่ครับ
ก็ถือยกเลิกหมดแล้วครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
ที่ยกเลิกคือ
ก็คือ
ศาล
ไม่ฮะก็คือว่าต่างคนยอมความกันแล้วครับ
เหมือนเราไม่ค่อย happy เท่าไหร่ครับ
ก็ ผม happy เลยฮะแต่ว่าผมก็ ออกมาก็จริงๆแล้วผมไม่อยากพูดอะไรมากเพราะว่ามันจบแล้ว อย่างที่บอกครับว่าเราก็ต่างคนต่างยอมซึ่งกันและกันก็คือถอยคนละก้าวอะครับ
คือมีโอกาสได้คุยกับทางลีเดียโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คือจริงๆน้องเขาเป็นคนดีนะครับแล้วก็คุณพ่อก็เป็นคนดีนะครับคือคุยกันคือมีโอกาสได้คุยกันมันก็ดีอะครับ
ต้องมีการกล่าวขอโทษอะไรเขาทางไหนบ้างทางนอกสื่อป่ะ
ก็คือ ก็มีครับก็คือเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวต้อง ว่ากัน ยังไงคือไงก็ต้อง ขอขอบคุณด้วยนะฮะทางครอบครัวของ น้องลิเดียนะครับแล้วก็ ทางคุณพ่อด้วยนะครับที่มีโอกาสได้คุยกันครับก็ มันก็เป็นทางออกที่ดี คือจริงๆคนไทยควรจะทำกันอย่างนี้ฮะนะครับจริงๆคนไทยควรทำอย่างนี้
วิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้รายการเราก็มีข้อคิดมาฝากค่ะ
ครับ
ข้อคิดก็คือ ถ้าไม่รู้อะไรจริง ก็ควรที่จะคิดก่อนพูดนะคะ ไม่งั้นก็จะพาให้ผู้อื่นและตัวเองเดือดร้อนได้ค่ะ
อือฮึ สำหรับวันนี้นะครับ
รายการของเราก็ลาไปก่อนค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บา ย